บริการดีมากครับ รับรถถึงหน้าบ้านเลยครับ จังหวัดน่านครับมาได้รถตามปกตามรูปที่ได้ดูไปครับ
คันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างเดิมหมดเลยนะว่ารถไม่มีชนหนักรถไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังด้วยนะครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กนัมแต่งรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมวันนี้ผมมีรถผู้บริหารน่าใช้คันหนึ่งเข้ามาครับเป็นค่าย Honda นะครับ เป็นเจ้า Honda Accord นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ อี แอล ปี สองพันสิบสาม นะครับผมสีดำเดิมโรงงานนะฮะบอกเลยว่าสภาพสวยสดงดงามมากๆเลยนะฮะใครหารถผู้บริหารสภาพดีๆนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับ Honda Accord ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมารับชมรีวิวคันนี้นะว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างออปชั่นต่างๆน่าใช้มากน้อยแค่ไหนมาชมเลยครับผม Honda Accord นะครับผมโฉมนี้เป็น Gen เก้า หรือเรียกว่า G เก้า นั่นเองนะฮะเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับผมนี่ฮะสภาพโดยรวมฮะดูจากกระจังหน้าได้เลยครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับผมจะตัดด้วยลายรังผึ้งที่เป็นพลาสติกอยู่ในโลโก้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะฮะสเกิร์ตเดิมรอบคันนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะฮะมีไฟตัดหมอกในตัวนะครับผมแล้วก็โคมไฟหน้าครับ ดูได้เลยฮะมีไฟ daytime running light ด้วยนะครับแล้วก็โคมไฟเดิมไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับโคมไฟสวยโคมไฟใสฮะเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะครับผม มาดูด้านข้างกันนะครับผมคันนี้สเปคยางสองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมยางเป็นยางแม็กซีดนะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผมถือว่าได้ยางใหม่เหมือนกันนะคันนี้ สภาพล้อแม็กนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมนิดๆหน่อยๆเนาะ เนี่ยตามการใช้งานแต่ก็รอยนี้ก็ไม่ได้มีการเบียดฟุตบาทมาเลยนะครับผม โช้คและสปริงเป็นของเดิมจากโรงงานนะ อ่าไปโช้คเดิมมาสปริงเดิมหมดเลย ดิสเบรกจานเบรกอยู่สภาพดีครับ สีก็จะเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับผมเห็นไหมสวยๆงามๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับกระจกหูช้างจะเป็นสีดำเดียวกับตัวรถนะครับทั้งหมดจะเป็นดำเงาหมดนะฮะตัดด้วยไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กันสาดอันนี้เจ้าของเก่าใส่มาเพิ่มเองนะครับผมนี่ พาชุดแต่งรอบคันนะครับผมคันนี้ด้านข้างก็มีหมดนะ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับเป็น smart key แล้วนะครับคันนี้ นี่ครับผม ด้านในครับ จะเป็นหนังสีครีมนะครับ ตัดกับสีเทาสีดำแล้วก็มีลายไม้นะ สีครีมเนี่ยจะทำให้รถมันดูสว่างขึ้นนะเนี่ยดูดิ ดูความใหม่ความสะอาดของเขานะครับ สีสว่างเนี่ยทำให้รถมันดูแบบ อืม มันดูแบบดูสวยขึ้นเยอะนะครับผม สภาพเดิมถือว่าดีฮะลายไม้ไม่แตกไม่หักนะครับผม กระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับผม อ่ะโอเคน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมน็อตเดิมจากโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ สภาพดีหมดเลยนะครับผม มาดูเม็ดอาร์กัน เม็ดอาร์ก็สวยครับผม เม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลย ซื้อรถกับทางร้านโปรรถบ้านนะครับ เราจะการันตีโครงสร้างให้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าฝ่ายซื้อเข้านี่เขาก็เช็ครถเป็นอย่างดีนะฮะ จะได้เอารถที่ตรงปกไปใช้งานนะครับผม ด้านในครับผมนะเห็นไหมพอเป็นเบาะสีครีมจะสวยงามมากเลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ทั้งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับผม โอเคเลยฮะ นี่ฮะสติกเกอร์ไซส์แอร์แบ็กก็อยู่ครบนะ แล้วก็นี่ฮะ หัวน็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ เดิมหมดเลยทั้งข้างบนและด้านล่าง อันนี้สำคัญมากนะครับเขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับผมเนี่ยนะครับ เลขตัวถังในเครื่องยนต์นะครับผมนี่คือของเดิมของเขานะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้นะครับคันนี้เอาเลขตัวถังตรงนี้ไปเช็คได้เลยครับ การันตีโครงสร้างสวยรถไมล์แท้นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีคิ้วคมที่เป็นรอยนิดหน่อยนะครับแอบนิดเดียวเองนะครับผม ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ นี่ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ม่านปรับมือนะครับผมของเจ้า Honda นะครับ นี่เป็นไงฮะ เปิดง่ายปิดง่ายครับ นี่ หนังต่างๆลายไม้ต่างๆอยู่สภาพดีนะฮะเห็นไหม สวยงามมาก นี่ครับเอาเม็ดอาร์คเป็นยังไงบ้าง เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับคันนี้นี่ครับเหมือนเดิมฮะตู้หุ่นยนต์คีบจากโรงงานการผลิตนะครับผมนี่เขาจะทำตรงนี้ไว้นะทั้งสองฝั่งนะครับผมถ้ามีอยู่แสดงว่ารถเดิมนะฮะ เบาะด้านในครับผมผ่านการใช้งานมาครับผมคันนี้เป็นรถผู้บริหารใช้นะครับเบาะด้านหลังก็จะมีรอยยับตามปกติฮะแต่เบาะหนังเดิมไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับ แล้วก็ออปชั่นพวก ที่วางแขนที่วางแก้วอยู่ครบหมดนะครับผมเป็นลายไม้นะ แล้วก็นี่ครับดูตามฝ้าหลังคาได้ครับทุกอย่างอยู่สภาพเดิมและสภาพดีมากครับผม ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับ เป็นยางแม็กซิสเหมือนกันนะครับผมสเปคยาง สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผมดิสเบรกสี่ล้อนะครับคันนี้โช้คและสปริงหลังก็จะเป็นของเดิมเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีตกแต่ง modify ใดๆเพิ่มเติมนะครับ ด้านท้ายนะครับผมคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับผมก็จะไม่มีเพจ สองจุดสี่ นะ เดิมๆเลยฮะไฟท้ายสวยๆงามๆไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับผมไฟท้ายสวยงามมากๆ Honda เดิมเนี่ยเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์นะเขาจะมีแต่กล้องถอยหลังนะครับ นะครับผมกล้องอยู่นี่ นะฮะ กดฝาท้ายเปิดตรงนี้ได้เลยครับ เปิดถึงปุ๊บนะครับดูโครงสร้างกันสักหน่อย นี่ครับ เห็นหัวน็อตไหมฮะให้ดูเลยครับ หัวน็อตเดิมจากโรงงานไม่เคยแกะนะครับ ท้ายครับผมท้ายก็เดิมท้ายสวยนะ นี่ครับ ยังอะไรอยู่ครบตัวขันแม่แรง มีหมดนะครับคันนี้รถไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็ไม่โชว์น้ำท่วมด้วยนะนี่ครับดูโครงสร้างได้ซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะรถไม่มีการโดนแปะท้ายหรือว่าชนท้ายมาเลย นะครับให้ดูตะเข็บได้เลยครับ ทั้งซ้ายและขวาเป็นตะเข็บเดิมหมดนะครับผมที่วางของฮะตามสไตล์รถผู้บริหารนะครับรถแอคคอร์ดที่วางของใหญ่มากแล้วขึ้นไปนอนได้สบายมากเลยนะฮะ สวยงามฮะเนี่ยดำเดิมโรงงานสวยเลยยางหลังนะครับผมสเปคยางล้อแม็กนะครับ เป็นยางแม็กซิสเหมือนกันปีสองพันยี่สิบเหมือนกันนะครับผมสเปคสองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับโอเคครับดอกยางอยู่สภาพยังเต็มนะฮะแล้วก็ดิสเบรกจานเบรกอยู่สภาพดีมากนะครับผม ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับล้อแม็กตั้งไปใช้งานนะครับ เม็ดอาร์ครับของประตูหลังฝั่งขวานะครับผมนี่ เม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ ก็นี่ครับมาดู Honda ฝั่งนี้ ทำเองไม่ได้นะครับนี่คือจากโรงงานจากป้ายแดงเลยนะครับจากการผลิตมาเลยครับผมสวยงามมาก บ่งบอกถึงความเดิมได้แบบ แบบรถเดิมๆแบบเดิมสนิทเลยฮะคันนี้แผงข้างประตูนะครับผมก็จะมีม่านปรับมือเหมือนกันนะครับผมนี่ นี่นะฮะ หนังต่างๆสภาพดีครับผมเห็นไหมฮะ ไม่มีขาดไม่มีสกปรกเลยครับ หนังเดิมหนังดีครับ ฝั่งคนขับนะฮะนี่มาดูเลย น็อตประตูหลังฝั่งขวานะครับ เดิมๆหมดเลยครับผมไม่มีแกะมาเลยนะฮะ นี่นะครับฝั่งข้างก็จะมี side airbag สติกเกอร์ลมยางนะครับผมอยู่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดเลยนะแล้วโครงสร้างเป็นยังไงฮะมาดูเลย เม็ดอาร์กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับผม ไม่มีเคาะทำใหม่แน่นอนครับการันตีโครงสร้างเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ ฝั่งนี้ฮะ แผงข้างประตูฝั่งคนขับนะครับผมก็จะมีอะไรบ้าง เบาะไฟฟ้า memory นะครับสองจุดนะหนึ่งกับสองเนี่ยกดเซตหนึ่งสองได้เลยครับ กระจกหูช้างพับเก็บนะครับแล้วก็ปรับกระจกหูช้างซ้ายขวานะครับตรงนี้เหมือนกัน แล้วกระจกไฟฟ้าปลดล็อกประตูล็อกประตูนะครับผม กระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผม อ่าลายไม้ต่างๆก็อยู่สภาพดีฮะ เบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ เบาะไฟฟ้านะ ปรับได้หมดเลยครับผมกุญแจเป็น push start ได้หมดแล้วนะครับ โอเคครับ ก่อนจะพาไปดูข้างในต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า Accord คันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปชมไหมครับ นี่ครับผม เปิดห้องเครื่องมานะครับ นี่สติกเกอร์ครบหมดนะฮะ สติกเกอร์คำเตือนมอกสติกเกอร์เลขตัวถังอยู่ครบหมดเลยนะฮะ โครงสร้างสวยครับ เป็นโช้คฝากระโปรงเรียบร้อยนะฮะแล้วก็นี่ครับ ซอกด้านในเดิมหมดนะครับผม แก้มนะฮะ แก้มเดิมนะครับผมไล่ไปเลยฮะ โช้คค้ำโช้ค โช้คเดิมนี่ไม่มีการแกะมาเลย Accord เขาจะมีค้ำโช้คนะคันนี้ เป็นของเดิมจากโรงงานนะนะครับ ซอกด้านในเดิมหมดเลยเฮ้แก้มเดิมหมด แก้มสวยฮะ นี่ครับ แก้มนะครับ สวยๆงามๆฮะค้ำโช้คต่างๆ อยู่สภาพดีครับผม คานหน้าเดิมนะ คานหน้าสวยครับผม นี่เดิมๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมหมดเลยนะว่ารถไม่มีชนหนัก รถไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังด้วยนะครับผม อ่า การันตีโครงสร้างเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คันนี้เครื่องยนต์นะครับ สองพัน ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม สภาพเดิมๆนะ เครื่องยนต์ตระกูล K ครับ เค ยี่สิบ นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะฮะรถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะ ดูดูน้ำมันเครื่องกันหน่อย นี่ โอเค น้ำมันเครื่องยังใช้ได้นะฮะ ยังไม่เหนียวนะ คันนี้ลูกค้าเก่าอะประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยอะครับคันนี้ โอเคครับ ห้องเครื่องก็จะมีอะไรบ้างที่ต้องดูนะฮะ อย่างแรกครับ ดูแบตเตอรี่ซะก่อน อันนี้เป็นแบตแห้งนะครับผม แบตของพาโซนิกนะ สภาพกรองอากาศนะครับผม ของเดิมอยู่ครบนะ ไม่ได้ไปใส่ ไม่ได้ไปจูนใส่เทอร์โบมาอะไรมานะครับผม ยางแท่นเครื่องนะครับผม เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่ตัวนี่ Accord จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะแท่นเครื่องนะครับผม เปลี่ยนหมดแล้วครับ เข้าเกียร์ได้ไม่สั่นมาแน่นอนนะฮะ อันนี้การันตีเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ โอเค เปลี่ยนหมดแล้วนะครับผม ดูจากสายตานะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคันนี้ตอนที่ไป test มาเนี่ย มีการแบบว่าได้ลองช่วงล่างต่างๆหมดแล้วครับ ว่าคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผม โอเคครับ คันนี้ก็ห้องเครื่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในของเจ้า Accord คันนี้ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมไหมครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ รถเข้าศูนย์ตรงทุกระยะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะฮะ คอนโซลฮะ คอนโซลจะมีแอร์แบ็คคู่หน้านะครับคันนี้ อ่า ก็อยู่สภาพดีนะครับ ไม่แตกไม่หักไม่เหนียวเนอะหนะนะครับ ไม่ไม่ติดมือนะครับผม อ่า โอเคเลย ลายไม้ต่างๆครับผม นี่ ดูสักหน่อย คันนี้มีทั้ง book service แล้วก็มีทั้งคู่มือนะครับผม มีหมดเลยนะฮะ แล้วก็ประวัติเข้าศูนย์ของ Honda หลายๆคันนะครับลูกค้าเขาเข้าศูนย์โดยที่ไม่เอา book service ไปอะครับ ประวัติมันก็จะใน book อะมันจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆอะครับ ถ้าเข้าศูนย์ตรงตลอดอะมันจะขึ้นประวัติอยู่ที่ศูนย์บริการนะครับผม คันนี้การันตีว่าเข้าศูนย์ตรงทุกระยะแน่นอนนะฮะ เช็คมันได้บริการนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับผมจอนี้จะเป็นเรื่องของการแสดงผลต่างๆนะ มีกล้องถอยหลังนะครับผมนี่ อ่าโอเคแล้วก็การแจ้งเตือนการกินน้ำมันต่างๆ นี่ก็โชว์ในหน้าจอนี้นะครับ อ่ะด้านล่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของการต่อบลูทูธเครื่องเสียงต่างๆวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม นี่ฮะ เป็น touch screen นะเนี่ยต่อได้หมดเลยนะครับผม ด้านล่างจะเป็นโซนแอร์นะครับแบ่งอุณหภูมิสองฝั่งเหมือนกันนะครับผมซ้ายขวานะหรือจะกด sync ให้มันเป็นอุณหภูมิฝั่งเดียวกันก็ได้นะครับนี่นะ โอเค ลายไม้ต่างๆฮะนี่ที่เก็บของ แท่นชาร์จต่างๆนะครับผม ที่วางแก้วนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้กับ ยู เอส บี ได้นะครับนี่ นะฮะก็ต่อปลั๊กสิบสองโวลต์นะครับเพื่อเอาไว้ชาร์จแบตนะครับได้เหมือนกันมีสองที่นะ ลายไม้เดิมสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็เข้าไปเข้าเกียร์ เนี่ยเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ไม่ค่อยสั่นนะครับผมผมถือว่าแบบปกติเลยนะฮะ น้อยมากๆเลยนะฮะถ้าเทียบกับรถที่ ไม่ดูแลรักษาเลยนะฮะ โอเคนะค่อนข้างโอเคเลย ม่านหนังไฟฟ้าก็มีนะคันนี้ นี่ฮะกดให้ดู นี่นะฮะ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้หมดนะฮะไม่มีตรงไหนที่ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ไฟฟ้าติดดอกไฟติดทุกดวงนะ อ่าติดหมดโอเค ภูมิอะไรครับเป็น multifunction สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดต่างๆนะครับรับสายวางสายเปิด speakerphone นี่ cruise control นะฮะตรงนี้ก็มีนะครับตั้งเซตตั้งอะไรได้หมดกันนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้แล้วนะครับคันนี้พอมืดปุ๊บติดเองเลยครับ หรือจะกดปิดไปก็ได้นะมีโหมด eco ด้วยนะครับประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะฮะ โอเคครับภายในก็จะประมาณนี้ครับออปชั่นของเจ้า Honda Accord เนาะเป็นรถผู้บริหารคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะฮะ ราคาเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวผมจะไปแจ้งหน้ารถนะครับไปเลยครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับผมขายราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คือเมื่อสนใจนะครับสนใจซื้อนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับผมเพราะว่ารถสภาพดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมจำได้ว่าในแฟนเพจเราเนี่ยหรือใน YouTube เนี่ยมีเพื่อนๆหา สองจุดศูนย์ เยอะมากๆนะครับตอนนี้เราเอาเข้ามาแล้วฮะสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับหากสนใจซื้อทำยังไงนะครับผมหากซื้อสดนะครับและไม่สะดวกมากับรถเองนะครับ ทางร้านเรามีบริการส่งรถถึงบ้านเลยนะเพียงแค่ชำระเงินครบครับเราเอารถที่บ้านเลยครับเราบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับจากไฟแนนซ์นะครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านเราจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารนะครับเซ็นเอกสารถึงบ้านเลยนะครับต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับเซ็นเสร็จปุ๊บไฟแนนซ์ผ่านนะครับเรารับบรถได้เลยครับเราบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับคนในกระโปรงรถบ้านนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าเป็นทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านโปรรถบ้านนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Honda Accord G เก้า คันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเพื่อนๆสนใจรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามหรือไลน์เข้ามาก็ได้นะครับทางงานเราจะมีแอดมินคอยตอบคำถามนะครับผมอ่าหรือว่ามีรถรุ่นนี้ไหมหรือว่ามีคันไหนจะเข้ามาไหมนะครับสามารถสอบถามล่วงหน้าได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ